กินหนึ่ง
ครับผม
กินหนูเนี่ย
ครับ
กันบ่ได้มันยุ่มกันแล้วเรื่อยเดือนหนึงไปแล้วมันบ่คันไม่ตั้งท้องหรือมันทันออกลูกเนี่ย
ครับ
จับตัวแม่อาบน้ำ
ครับผม
เลี้ยงหนูมันคือบ่เขาว่านะแต่สำหรับผมเนี่ยคือ
เออ
ผมไม่ลงมือแล้วผมบ่ยอมถอย
ครับผม
ผมโซเก่งไปเลยนะผมนะ
ครับ
<laughs> รับรองมาผมมีเก่งอะเว้ยรับรองมาผมมีเก่งทำเป็นลูกฟ้ามนะ
แมนครับจริงๆคือในเฮ็ดความสูงจากนี่มานี่ก็คือให้มันหนักโอเค
งานก็มา
แต่ว่าความสูงนี่ประมาณจัก8เซนป่ะครับไอ้มันต่ำๆไว้มันเคลียร์อยู่แล้วครับจังได๋หนูก็เคลียร์อยู่แล้ว
งานเคลียร์แล้วก็ว่าแล้ว
แต่ว่า ข้างในข้างล่างมันจะเคลียร์เบิดหนูก็สิเคลียร์ออกมาก็จะมีหม่องกิน
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอนากลางครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสผ่านมาเยี่ยมชมลูกฟาร์มครับ ก็ที่นี่นะครับเป็นสาขา2แล้วนะครับ สาขาแรกไปส่งที่อำเภออย่างนอ
อำเภอศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรืองครับศรีบุญเรือง นะครับ ก็3-4 เดือนที่แล้วผมไปส่งหนูที่อำเภอศรีบุญเรืองครับที่แกวันนี้แกก็มาเปิดสาขา2ที่นี่ แต่สาขาแรกผมไม่ได้ทำคลิปไปนะครับ เนื่องจากคลิปลบครับคลิปลบนะครับ
หาย
ไวรัสมีคอมมีปัญหาครับไวรัสกินครับก็เลยลบไปประมาณสัก 4-5 ฟาร์มนะครับฟาร์มแกเป็นหนึ่งในนั้นเป็นผู้โชคดีครับที่ไม่มีคลิป วันนี้ได้ผ่านมาก็มาดูที่สาขา2ครับแกก็โอ้โหทำที่นี่ก็คือไม่เล็กกว่าที่เดิมนะครับ ก็คือยังโตเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสาขาหนึ่งนะที่ทำไปแล้วครับ ก็คือรู้สึกว่าเสียงตอบรับดีแกก็เลยมาทำสาขา2ที่อำเภอนากลางนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักพี่เขาครับผม สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับเนาะแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวกันครับจะเฝ้าย่างไป
เจอกันที่เขา สวัสดีครับผม
ชื่อยังครับผม
ชื่อสอนเพชรศรีมงคลครับผม้
โอ ยสอนเพชรศรีมงคลซื้อคือเท่ใช่ไหม
ซื้อมวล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 
ซื้อมวนซื้อเล่นซื้อยังครับผม
ซื้อเรียนซื้อสอนครับ
ซื้อเล่นซื้อพี่สอนนะครับ
ครับผม
ก็คืออยู่นี่อยู่ใสครับผม
อยู่นี่อยู่อำเภอบ้านกุกกระสู้
บ้านกุดกระสู้
ตำบลเก่ากอย
ตำบลเก่ากอย
อำเภอนากลาง
อำเภอนากลาง
จังหวัดหนองบัวลำพู
จังหวัดหนองบัวลำพูแต่วันนี้คือมันเป็นนอกบ้านแล้วมั้งครับนอกหมู่บ้านแล้ว
ครับแม่นครับแม่นครับตอนนี้หน้าอยู่หน้าผมครับอยู่หน้า
มันเป็นอยู่ทุ่งนานะครับอยู่ทุ่งนานะครับไม่อยู่ทุ่งนาขยายพื้นที่อยู่ทุ่งนาเนาะ
ครับผม
ก็คือจริง ๆ ก็คืออันนี้เป็นฟาร์มสาขา2
แม่นครับ
สาขาแรกอยู่ไสครับผม
สาขาแรกอยู่ บ้านหนองโกตำบลหนองแก
ครับผม
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
บ้านหนองโกตำบลหนองแก
ครับผม
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผม
เลี้ยงหนูมาจากเดือนแล้วครับ ตอนนั้นผมไปส่งจำไม่ได้แล้วครับ
เลี้ยงหนูประมาณ เดือนเมษา
เดือนเมษาครับผม
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
ครับ โอ้6 เดือนแล้วต้นเนี่ย
6 เดือน
วันแต่4 เดือน6 เดือน
6 เดือน
ได้หนูจักตัวครับ
ว่าหนูทั้งหมดตอนนี้อยู่ประมาณ400นะครับ
โอ้ย400ครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับ
400กว่าตัว400 500แล้วประมาณนี้
บอก เคล็ดลับการเลี้ยงนะครับในเลี้ยง4 เดือน ว่ามันเป็นจังไหนครับในการเลี้ยงเคล็ดลับในการเลี้ยงให้หนูออกลูกหลายๆเลี้ยงจังไหนครับผม
ให้หนูออกลูกหลายนี่ ถามว่าเสียมันลูกดกบ่นี่มันอยู่กับแม่พันธุ์หนูครับ
ครับผม
อยู่กับตัวหนู
ครับผม
แต่ถามว่า เสียมันออกลูกบ่นี่คันหนูบ่เซิงกันมันบ่ออกลูก
ครับผม
หนูมันต้องเซิงกันมันถึงสิออกลูก
แม่นเพชรจังไหนน้อยแต่มัน
เฮ็ดจังได๋ไม่เซิงกันนั่นว่าครับ
ครับผม
กินหนึ่ง
ครับผม
กินหนูนี่
ครับ
คันบ่ได้มันอยู่กันแล้วเรื่อยเดือนหนึงไปแล้วมันบ่คันมีตั้งท้องหรือมันทันออกลูกนี่
ครับ
จับตัวแม่อาบน้ำบ่ต่างจากคนดอก
ครับผม เปลี่ยนกินไหมเปลี่ยนกินไหม
<laughs> เปลี่ยนจินไหมเปลี่ยนจินไหมเขามาได้รับรองเจอนักแน่หนูแม่
อ๋อ ครับผม เจอนักแน่ก็คือ
หนูแม่เจอนักแน่
เรื่อง 6 เดือนเริ่มต้นจากหนูจักตัวครับ
เริ่มต้นจากหนู90ตัวบ่
90ตัวครับ 90 ตัว
หนูแม่นหนูแม่60
หนูผู้ 30โอเคเริ่มต้น90ตัวตอนนั้นเนาะ
หนู 30แม่นครับแม่น แม่นครับ
ได้400ตัวถือว่าประสบผลสำเร็จได้หลายอยู่ครับ
ไม่หลายครับ
บัดนี้ก่อนที่คิดจะเลี้ยงหนูแล้วก็เลี้ยงไปแล้วความรู้สึกยังคงเดิมบ่ครับหรือว่ารู้สึกเปลี่ยนไปว่าตอนแรกเอ้ยเลี้ยงหนูยังสิดีพอเลี้ยงไปมันดีแท้บ่หรือจังไดครับ
บางคนก็คิดบางคนก็ถามว่ามึงกี่เลี้ยงหนูมันคือบ่เขาว่านะแต่สำหรับผมนี่คือผมไม่ลงมือแล้วผมไม่ยอมถอย
เออ ครับผม
ผมโซเก่งไปเลยนะผมนะ
ครับ
<laughs> รับรองว่าผมมีเก่งเหรอเว้ยรับรองว่าผมมีเก่งถ้าเป็นลูกฟ้าหนูพวกนี้ใช่ผมรับรองว่าผมมีเก่งครับ
ครับ โอ้
ผมบอกเลยครับ
ยยอกันขนาดนั้นบัดนี้คิดจังไดจะมาเปิดสาขา2อยู่นี่ครับผม
บ้านเมียอยู่นี่
บัดแม่อยู่นี่
แม่นครับบ้านเมียอยู่นี่บ้านอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะบ้านพอ
อ๋อจริงๆประมาณว่าตอนแรกอยากเลี้ยงหนูเมียไม่เห็นด้วยเลยไปเลี้ยงบ้านพ่อไปก่อน
แม่น
<laughs> บัดนี้พ่อเลี้ยงแล้วโอ้ก็ต้องคอยยักยอกมาเรื่อยๆ
แม่น
อ๋อครับ
ที่แรกๆเมียว่า เลี้ยงหมูว่าได้ยินว่าเป็นหมู
ครับผม
มันบ่แม่นหมูแล้วมันหนูแล้ว
อ่า
<laughs> ได้ซื้อ พอเสียงลงแล้วผมก็เลยเอาไปก็เลยปล่อยเลยอย่างงี้นะ
<laughs> ครับผม
เพิ่นก็ไปเบิ่งในคลิปในหยังกันแหละก็เลยเอาส่งมักนำกันอยู่ก็เลยว่าเอาลองเลี้ยงเบิ่งกันว่า
ครับผม
ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่อีก
อ๋อก็คืออยู่พุ่นก็คือจริงๆก็คือมีหม่องเลี้ยงอยู่แล้วก็เลยขยายมานี่
แม่นครับแม่นครับแม่น
หม่องนี้แต่เจ้าอยู่นี่ก็คือแบบเฮ็ดงานอยู่นี่นำขอโทษครับอาชีพเฮ็ดงานหยังครับผมตอนนี้ครับผม
เมื่อก่อนผมขับรถนักท่องเที่ยวกิน
ครับผม
เจอโควิดนี่แหละ
เรียบร้อยเลย
<laughs> เรียบร้อยเลยครับ
เปลี่ยนอาชีพเลย
กลับมาอยู่บ้านผมก็มีรถตู้อยู่2คันก็แล่นเด็กน้อยโรงเรียน
อ๋อก็ยังมีอาชีพอยู่คือเก่า
แล่นนักเรียนอยู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเตรียมไว้ให้อยู่
อ๋อมีปัญหาเรื่องนี้
สำรองอาชีพให้อยู่
แล้วก็ พ่อขับรถโรงเรียนมันก็มีเวลาว่างนะครับเนาะไหนก็มาเลี้ยงหนูเบิ่งหนู
ถามว่าเวลาว่างมีบ่ มันก็บ่มีปานใดเด้ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันต้องไปถึงพุ่นแล้วก็ถ้าตอนแรกมันค่อยกลับขึ้นมาสินะแต่ตอนแรกก็มีเวลาเบิ่งมาเบิ่งตลอดอยู่นี่อยู่ก็สิให้พ่อเพิ่นอยู่เฝ้าอยู่นี่สินะ
อ๋อครับ ก็เลยมาไกลๆอยู่นี่ดีกว่าเนาะครับโอเคครับบัดนี้มาเบิ่งวิธีการทำบ่อเฮ็ดบ่อเนี่ยครับอันนี้มาเริ่มต้นบ่อนี้กันครับบ่อนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับเมตรคูณ50เซนเนาะ
แม่นครับมันใกล้ๆ ดีกว่า แม่นครับเมตรคูณ50กับบ่อใหญ่ครับเนี่ย
อันนี้บ่อใหญ่ไว้เอาไว้บ่อน้อยๆเป็นบ่อขุน
อันนี้เป็นบ่อหนูเนาะบ่อหนูน้อย แยกจากแม่
ครับผม
ผมสิมาลงมานี่ก่อนแยกเพศอ่ะ
อ๋อก่อนนี้เพจมาลงไว้นี่ก่อนเนาะครับเนาะ
สิมาลงมานี่ก่อนครับแม่น สิมาลงมานี่ก่อน
นี่ครับอันนี้ก็
นี่มันเรียก 34
ราคาจักบาทครับนี่บ่อเม็ดนี่อยู่นี่
อู้แพง240
240 บาท
แม่นครับ
โอ้ว้าว
แพงแพงแพง
สองอันเกือบ500เนาะ
แม่นครับแม่น
อ๋อถือว่าค่อนข้างแพง
มันมีบ่อเก่าอยู่ผมก็เลยเอาบ่อนี้มาเทิร์นเอานะ
โอเคบัดนี้บ่อนี้ได้ครับ40คูณ80นี่ได้ครับแถวนี้จักบาทครับ
บ่อนี่อยู่120 บาท
120 บาท
ครับต่อบ่อ
โอเคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับบ่ต่ำแล้วก็บ่สูงเกินไปเนาะ นี่ครับอันนี้ก็คือจะขยายบ่อพวกนี้ก็คือเตรียมเป็นบ่อขุนเนาะ
แม่นครับแม่น
แล้วก็บ่อแม่พันธุ์อยู่นี่เลยแต่จริงๆพ่อพันธุ์หลักก็อยู่พุ่น
บ่แม่น
อยู่สีบุงเรื่อง
คันสิบ่เอาไว้พุ่น คันสิบ่เลยเพิ่นก็สิบ่มีหนู
อ๋อ
ขายอยู่พุ่นสินะผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเพราะเพิ่นมีเงินใส่พุ่นนำสินะ
ก็เลยขยาย ขยายมาทางนี้ส่วนหนึ่งเนาะเป็นสาขา2ว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ สาขา2 นะโมฟาร์ม
ครับผม นะโมฟาร์ม
นะโมฟาร์มครับนะโมฟาร์ม
นะโมฟาร์มครับ
พ่ออยู่ใส่น้ำนมวัวเนี่ยสั่งเลยนะครับนะโมฟาร์ม
วันนี้ นะโมฟาร์มโอเคมาเบิ่งบอนี่ครับอันนี้คือเตรียมบอไว้เพื่อที่จะเฮ็ดบอหนูขุนเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
บอหนูขุนแบบนี้ก็คือในการเจาะหูเนาะในการเจาะหูยังเจาะครับนี่
สว่านครับ
สว่าน
สว่านนี่แหละ
สว่านกระทุงเลยเนาะครับเนาะ
สว่านจ่ออ้อมอ้อมอ้อมแล้วก็ค้อนทุบ
ครับผม นี่ก็คือนี่ครับฝั่งนี้นี่มิดเป็นบอหนูขุนเบิดเลยครับฝั่งนี้เตรียมไว้เพราะว่าหนูออกลูกหลายๆบ่มีหม่องอยู่แล้ว
มันมีหมูอยู่
<laughs> บ่งอกเรื่อยๆ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้หนูแม่พันธุ์กับหนู ชุดสอง ออกชุดสามก็แล้วสิน้ำกลนออกมาอีกได้เลย
แต่
ผมมาข้างเดียวหนูออกจากแม่มันน่ะผมก็เลยเฝ้าไอ้เรื่องผีมันแล้วผมเฉียวหนูซุ่มมาพี่เนี่ยในความหมาย้
โอ ครับไปเบิ่งที่ให้อาหารได้ครับไป
นี่
ที่ให้อาหารนั่นก็คือกำลังเริ่มต้นมาเฮ็ดเนาะบ่ทันได้เอาหนูมาลงนะครับนะ
คือ บ่
กำลังเริ่มต้นบ่อใหม่ครับผ่านมาส่งหนูทางนี้พอดีเลยแวะมาครับทางผ่านนะครับ
อาหาร
ก็เลยมาคุยกับแกครับนี่ให้อาหารหนู
ผมเท่ไหมอันที่อาหารก็เลยแต่มันน้อยอยู่
ครับ
ถ้าผมจะได้ไงผมจะได้หนาแปด
ครับผม
หนาแปดหนูมันสิบ่ได้แย่งกัน
ต้นทุนค่อนข้างหลายครับต้นทุนนี่ครับ
ต้นทุนเนี่ยถามว่าหลายบ่ทองบ่แพงปานใดดิ
อ๋อไป
ทองแพงปานใดทอตัวนี้นี่3 เมตรเส้นละ200กว่าบาทตัวนี้ทอยังเห็นเนี่ย
ครับผม
เขาก็มาตัดผมตัดสูงเกินไปเนี่ย
ครับผม
มันต้องต่ำกว่านี้ขึ้นมาล่ะ
แม่นครับคือจริงๆที่ให้อาหารเนี่ยคือที่เทนี่ขึ้นมาสูงก็ถูกต้องครับแต่ว่าปัญหาคืออันนี้เนี่ยครับ
ต้องต่ำกว่านี้ แม่นครับแม่น
<laughs> ปานนี้ประมาณเกือบ10เซน15เซนครับเนี่ยคือความลึกของมัน
ผมในความคิดของผมผมคิดว่ามันจะลงไปกินแล้วมันสิเคลียร์ออกนะในความคิดของผมนะ
ก็เลยเฮ็ดสูงๆมาให้มันเคลียร์ออก
ผมสูงๆไว้ผมมาคิดสูงๆไว้แล้ว มันลงไปขี่ไปเหี่ยวไปนอนในนี่
ลงไป นอนทับบัดนี้ก็ทิ่ม
ตัวอื่นบ่ได้กินจ้อยสินะแม่นคือว่า
แมนครับจริงๆคือเฮ็ดความสูงจากนี่มานี่ก็คือให้มันหนักโอเคแต่ว่าความสูงนี่ประมาณจัก8เซนป่ะครับไอ้มันต่ำๆไว้มันเคลียร์อยู่แล้วครับจังได๋หนูก็เคลียร์อยู่แล้วแต่ว่าข้างในข้างล่างมันจะเคลียร์เบิดหนูก็สิเคลียร์ออกมาก็จะมีหม่องกินแต่ว่าคันอยู่ในนี้หลายๆเนี่ยคนที่เททับไปเรื่อยข้างงานข้างล่างก็สิเสียมันจะกินบ่ทัน
แม่นแม่นอยู่ครับ
ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับผม นี่ครับเบิ้งครับอันนี้ก็เป็นสาขา2ครับก็คือ
ตรงนี้สิก้อยอิฐเอามองนี่ ทางนี้
ก็อิดเอา
แม่นครับแม่นสิเป็นอิฐ
ครับ
หรือโบเนี่ยกัน ถ้ามันยากผมก็สิเอา <laughs> วางก่อน
แล้วแต่สะดวกครับแล้วแต่ต้นทุนสะดวกแต่ผม
เพราะว่ามัน
สำหรับอยู่บ้านผมคือกออิฐที่ต้นทุนแพงกว่าครับแต่เขาค่อนข้างมาตรฐานกว่าแต่แบบนี้ก็คือก็แล้วแต่คนมากครับแบบนี้ก็คือสามารถย้ายเพชรยังไงอีกขันว่าบ่เลี้ยงหนูสินะครับ
แต่อันนี้นี่อันนี้พิษนี่อยู่นี่อันนี้พิษไล่อยู่
ครับ
นี่อันนี้
พิจารณาครับพิจารณาแนะนำท่านผู้ชมเนี่ย
พิษ หนูขุนนี่คันตะไคร้บอกเมื่อกี้เลยละ
<laughs> เอาบอกมาครับ
ผมเม็ดบอต่อไปนี่เนาะพายบนเมื่อกี้นี่ผมเม็ดบอต่อไปพุ่นเนาะ
ครับผม จากนี้เจาะหูไปทางพุ่นเนาะ
แม่นครับ
ไอ้บอลนี่ไม่มีปัญหาขันหนูไปทางพุ่นยังอ้อมนี่ได้
ผมเม็ดบอต่อ แม่นครับเอาย่างกันได้
แต่ว่าบอกกลางๆยังไปบอกกลางด้วย
แต่บอนี่นี่บ่อยนี่
บอลนี่เป็นยังบอกกลางๆไปกลางๆเล็กหน่อยครับนี่บอลนี่เอา
อย่า
มันไปทางพุ่นจังไหนบอลนี่เจ้า ยังอ้อมไปพุ่น
ต้นขามาแล้วแล้ว
ก็คืออันนี้ควรแนะนำครับในการเจาะบอขุนเนาะควรจะเจาะซ้ายกับขวา
แม่นครับเจาะนี่ เจาะซ้ายขวานี่ครับ
ซ้ายขวาว่าแม่นไปพุ่นเนี่ยบางคนก็คือเอามาให้คู่ซ้ายคู่ทางพุ่นบัดนี้ ในการจับหนูครับเขาคิดว่าอ๋อเขาก็ปิดไปกันในตัวบางที่ในการปิดเขาบ่ได้เห็นยังปิดถาวรนี่หนูหลอดไปได้คือเก่าเขาต้องอ้อมไปคือผมก็คือผมเคยแล้วครับอ้อมไปอ้อมมาแล้วเริ่มเซ็งแล้วก็คือจริงๆควรเจาะซ้ายกับขวาในการเจาะบอลหนูขุนนะครับเขาจะได้อ๋อเปิดทางนี้แล้วเปิดทางนี้เปิดได้ทั้งสองฝ่าย โอเคครับ
ตั้งคุณกับย่างกันเนาะเนาะ
แม่นมีหยังสิฝากหยังถึงท่านผู้ชมบ่ครับ
อ๋อฝากนะครับเส้นนี่ จาก หนองบัวหรือกุดินจีผ่านไปสุวรรณบันพือเนี่ย
ครับผม
ใครอยากกินหนู
บอลรถครับบอลรถครับเดี๋ยวผม
อยากกินหนูอยาก
หาใส่เออเนี่ยเด็ดเขา
กินหนูอยากมาจากกรุงเทพโอ้แวะซื้อหนูไปกินกันนะ
ครับผม
บ้านกูกระสู้เก่ากอย
ครับผม
บ้านกูกระสู้ครับ
ครับ
มาแวะได้เลยอยู่ข้างทางนี่แหละทางไงเลยแหละ
ครับผม
บ้านผมเดี๋ยวขี่รถไกลออกมากกสิพ่อไปนะโมฟาร์ม
ครับผมขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร 092-519-7593
092ครับ519ครับ 7593ใครที่สนใจเรื่องหนูอยากดูพ่อแม่พันธุ์หรืออยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูวิธีการทำบ่อ
ครับ ครับ
นะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์แล้วสาขา2แล้วนะครับเนาะ
สาขาสอง
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับที่อยู่อำเภอไกลบ้านอำเภอนากลางเนาะหนองบัวลำพู
บ้าน กูกระสู้
สุวรรณคูหาเอียงอะไรแถวๆนี้เนาะ
ครับครับเนี่ย
นะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับเนาะ โอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพานแท่นกับพี่สอนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สอน ครับสัวัสดีครับ
บ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง